ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแจมนะคะ ชื่อจริงชื่อชัญชิดาศรีใสค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพีครับ ชื่อจริงวลินทร์ครับ
ตอนแรกไม่ค่อยมีดั้ง ก็เลย <laughs> อยากมีดั้ง ก็เลยมาทำจมูก แต่ตอนหลังนี้มาทำตา เพราะว่าตาสองข้างเนี่ยไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งมีชั้น แต่อีกข้างหนึ่งไม่มีชั้นค่ะ ไม่ไม่นานค่ะ คุยแป๊บเดียวแล้วก็ตัดสินใจทำเลย <laughs> ตอนที่ทำจมูกอะค่ะ มีคนแนะนำมาเป็นครูสอนเต้นท่านหนึ่งค่ะ สมัยเด็กๆเขาก็แนะนำมาว่าให้มาทำกับคุณหมอชลธิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ ไม่ไม่ค่อยบวมเท่าไหร่ก็ไม่บวมในลักษณะที่ออกไปไหนมาไหนได้อะไรอย่างเงี้ย เวลาแต่งหน้าปกติผู้หญิงก็ต้องแปะตาสองชั้นใช่ไหมคะสำหรับคนที่ไม่มีตาสองชั้น แต่ของหนูเนี่ยก็แปะข้างเดียว แต่ตอนนี้มีตาสองชั้นสองข้างแหละ ก็เลยไม่ต้องแปะ แต่งหน้าได้สะดวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกทำจมูกมาจากที่อื่นเมื่อนานมาแล้วครับแล้วมันสุดท้ายมันเบี้ยวตรงปลายนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าโอเคมาหาแก้แล้วก็แก้ทรงไปด้วยเลยทำไมตัดสินใจทำตาเออก็คือตอนนั้นจะมาคุยเรื่องจมูกคุณหมอก็เลยทักเรื่องตาด้วยก็เลยว่าทำไปพร้อมกันเลยจมูกทรงก็โอเคครับดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ความยาวก็เพิ่มขึ้นมา
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากทำตานะคะ ก็แนะนำที่ธีรพรคลินิกเลยนะคะ <laughs> คุณหมอก็แนะนำดีค่ะ เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ